สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพสารสวนชนคิดวันนี้ก็จะนำแว่นส่องพระมาฝากท่านอีกนะครับ คราวนี้จะเป็นการต่อเนื่องว่าด้วยแว่นส่องพระ ไปดู เรื่องของศีลที่ท่านไม่รู้จัก ศีลที่ชาวบ้านเราไม่รู้จักก็คือศีลที่ว่าด้วย พุทธองค์ทรงห้ามไม่ให้ นักบวชนั้นทำการบริโภคสะสม นะผู้มีศีลไม่ทำการบริโภคสะสม ปรากฏหลักฐานอ้างอิงเอามาจากหนังสือ ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ ซึ่งปรากฏอยู่ที่หน้า 201 ถึง 202 นะครับ นั่นก็คือ ผู้ที่มีศีลไม่ทำการบริโภคสะสม สะสมอะไรบ้างที่พระองค์ตรัสว่าถ้าใครสะสมแล้วนี่แสดงว่าศีลท่านบกพร่องศีลท่านไม่บริสุทธิ์พรหมจรรย์ท่านมัวหมอง ตามที่สะสมสิ่งเหล่านี้นะครับ คือสะสมข้าวบ้าง สะสมน้ำดื่มบ้าง สะสมผ้าบ้าง สะสมยานพาหนะบ้างเราจะเห็นว่าบางแห่งบางวัดหลวงตาบางรูปนี่มีรถหรูหราไม่รู้ว่ากี่คันนะ <laughs> เพราะนั้นสังเกตไว้ก่อนนะครับ ใครสะสมยานพาหนะนี่แสดงว่า ท่านมีศีลไม่บริสุทธิ์แล้วนะครับ นอกจากนั้นก็มีสะสมเครื่องนอน <laughs> เครื่องนอนมีอะไรบ้างล่ะนะหลวงตาบางรูปนี่มีเสื่อสาดหมอนอะไรเยอะแยะหมดเลยนะ เต็ม อาสมไปหมดเลยนะครับ บางท่านนี่ร้ายกว่านั้นนะครับ สะสมของหอมบ้าง สะสมอามิสเครื่องใช้ต่างๆโอ้โห เต็มไปหมดเลยนะเรื่องอามิสเครื่องใช้เครื่องสอยนี่แหละ หลวงตาหลวงพ่อหลวงลุงหลวงพี่บางรูปนี่สะสมไม่มากมายทีเดียว เนื่องจากว่ามีชื่อเสียงแล้วชาวบ้านก็มาถวายมาเป็นเครื่องสักการะบูชา โอ้โหเต็มไปหมดเลย เพราะนั้นใครก็ตามที่ สะสมสิ่งเหล่านี้ไว้มากๆนี่แหละถือว่าเป็นผู้ที่ไม่บริสุทธิ์มีพรหมจรรย์มัวหมอง ถ้ามีการสะสมสิ่งเหล่านี้นั่นชี้บอกถึงว่าท่านนั้นยังไม่สามารถที่จะ ลดละ ความยึดมั่นถือมั่นได้ ยังมีอุปาทานอันยึดมั่นถือมั่นสะสมสิ่งเหล่านี้ท่านเรียกกันว่าบริโภคสะสมเนี่ย ใช้คำนวณว่าบริโภคสะสมนี่หมายถึงว่ามีความยึดมั่นถือมั่นมีความยึดมั่นถือมั่น ยึดอันนั้นก็เป็นของกูอันนี้ก็เป็นของกูอย่างเงี้ยนะครับ ของที่ญาติโยมมาถวายถ้าเป็นสมภารวัด แทนที่จะแจกจ่ายลูกวัด แจกจ่ายพระเถรเด่นน้อยไป แต่จะมาสะสมกอง เต็มไปหมด <laughs> อยู่ในกุฏิของเจ้าอาวาสนี่แหละ นั่นแสดงว่าท่านมีความยึดมั่นถือมั่น การมีความยึดมั่นถือมั่นสะสมสิ่งเหล่านี้เอาไว้เนี่ยไม่แจกจ่ายไปยังสัทธิวิหาริก เอามากองไว้แบบเนี้ย ถือว่าท่านนั่นแหละเป็นคนที่ มีอุปาทานเต็มอยู่ในจิตอยู่ในใจ ชี้บอกให้เห็นถึงว่าท่านมีศีลมีพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์นะครับ นี่ต้องใช้แว่นท่านถึงจะรู้ว่า ท่านผู้ใดเป็นพระผู้ที่ มีศีลบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่เดินตามรอย ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ปฏิบัติ ตรงตามคำปฏิญาณตนว่าเป็นสมณะ เพราะฉะนั้นถ้ายังสะสมสิ่งเหล่านี้อยู่แสดงว่ายังไม่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี้ท่านต้องใช้แว่นส่องดูถึงจะรู้ว่าใครเป็นสมมุติสงฆ์ใครเป็นอริยสงฆ์ต้องใช้แว่นส่องอย่างนี้ท่านจึงจะทราบครับ เมื่อทราบแล้วเราก็จะสามารถที่จะทนุบำรุงพระถูกพระ ไหว้พระถูกพระ ถวายทานก็จะได้บุญกุศลอย่างแท้จริง เนื่องจากว่าเราใช้แว่นส่องให้รู้ว่าใครเป็นพระแท้ ใครเป็นพระไม่แท้ นี่คือสารสวนชวนคิดสี่ใจวันนี้ขอบพระคุณท่านที่เคารพติดตามครับขอบคุณครับ